ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคที่ควรมีสำหรับสายไฮไลท์นะครับ จะเป็นยังไงก็ฝากไปรับชมด้วยนะครับผม
What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to be the sheep. What are you waiting for? What are you waiting for? It's not time to take.
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคหาเพชร Free Fire นะครับผม
โอเคครับผมอย่างแรกนะครับก็ต้องเข้ามาที่เว็บ Respect แนะนำนะครับเข้าสู่ระบบด้วย Facebook นะครับเพราะว่าง่ายดีนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบเสร็จสิ้นแล้วต่อไปเราจะมาทำการเติมเงินนะครับผมนี่ก็จะมี 3 ช่องทางการเติมเงินวันนี้ผมก็จะมาเติมเงินด้วย True Wallet อัตโนมัตินะครับผมวิธีการเติมเงินนะครับคือนำเลขอ้างอิงมาใส่นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมโอเคครับพอเราได้เลขอ้างอิงมาจากการที่เราโอนเงินใส่เบอร์นี้แล้วนะครับผมก็นำมาใส่เลยนะครับผมโอเคแล้วก็ยืนยันการทำรายการนะครับผมแล้วก็กดโอเคไปเลยตอนนี้เครดิตก็เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลนะครับโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมสุ่มของรางวัลที่มีชื่อว่า Lucky Spin นะครับผม วิธีการเล่นนะครับคือนำ UID ของท่านมากรอกเลยนะครับผมปึ๊บโอเคแล้วก็รอสักครู่นะครับรอระบบตรวจสอบสักครู่นะครับผมโอเคครับผมตอนนี้พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับเวลาเราสุ่มได้เพชรก็จะเข้าเกมอัตโนมัติเลยนะครับผมเราก็เช็คชื่อตัวดีๆนะ โอเควันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเริ่มทำการสุ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสุ่มครั้งละ10เครดิตนะครับปั๊บครั้งแรก จะได้อะไรหรือเปล่าทุกคนครั้งแรกจะออกหรือไม่ออกนะครับผมเว็บ Respect Shop เฮ้ยมาถึงก็ออก172เลยทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไงครับเนี่ยมาถึงก็ออกเลยนะโอเคงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยละกันวันนี้ผมจะมาแบบทำการปั๊มเพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนออกอีกแล้วเฮ้ยออก2ครั้งติดเฮ้ยงงเลย เฮ้ยผมว่าแปลกๆละทำไมออก2ครั้งติดแบบนี้ผมว่าบั๊กแน่นอนทุกคนงั้นผมสุ่มเรื่อยๆเลยแล้วกันนะครับเฮ้ย68เพชรมา68เพชรออกแล้วทุกคนคือแบบมันเริ่มแบบดวงกลับมาแล้ว เฮ้ย1,800เฮ้ยแบบทำไมหลังๆรู้สึกทำไมดวงดีอะ เฮ้ย1,052เพชรทุกคน โอ้โห
โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นของรางวัลนะครับเดี๋ยวผมเข้าไปเช็คในเกมกันเลยดีกว่านะโอเคครับตอนนี้เพจก็เข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับก็ไปสุ่มกันได้นะเว็บ Respect Shop นะครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมก็มาอยู่กับผมนะฮะ FAMMOZY กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเทคนิคการเล่นแบบสายไฮไลท์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นแบบสายไฮไลท์แบบสร้างห้องก่อนฮะ ถ้าอยากให้ผมไปสอนใน map ใหญ่คลิปนี้ผมขอ 2,000 ไลค์นะครับผมเดี๋ยวผมคลิปหน้า ผมจะมาทำการสอนใน map ใหญ่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปสอนกันเลยดีกว่านะฮะ เทคนิคแรกนะครับที่ทุกคนควรมีในสายไฮไลท์สำหรับสร้างห้องนะครับคือเทคนิคที่สำคัญเทคนิคหนึ่งเลยครับคือเทคนิคตั้ง ice wall นะครับผมเทคนิคนี้คือจะเป็นเสน่ห์ของแต่ละคนเลยนะครับผมแต่ละคนอาจจะตั้ง ice wall ไม่เหมือนกันบางคนก็ตั้งบิดบางคนก็ตั้งบิดซ้ายบิดขวาบางคนก็กดปุ่มเดินค้างแล้วค่อยตั้งหรือว่าบางคนตั้งก่อนแล้วค่อยกดปุ่มเดินนะฮะแต่ละคนก็จะมีเอกลักษณ์ไปนะครับผมแนะนำนะครับในการตั้ง ice wall นะครับเราไม่จำเป็นต้องตั้งให้เหมือนใครนะครับคือเราตั้งให้ตัวเองมีเอกลักษณ์นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นช่องดิวี่ช่อง makkut แบบเนี้ยช่องดิวี่ก็จะเน้นไปทางแบบ ผิวๆบิดบิดดีดดีดอะไรแบบนี้makkut ก็จะดีดดีดเหมือนกันนะครับแต่ว่าการตั้ง ice wall ก็จะแตกต่างกันนะครับผมเพราะว่า makkut ในคอมดิวี่ในมือถืออะไรแบบนี้นะฮะก็จะยกตัวอย่างประมาณนี้นะฮะหรือว่าผมก็ตามนะครับผมก็จะตั้ง ice wall ในโทรศัพท์ก็เวลาผมตั้งก็จะกดปุ่มยิง ice wall นั่งแล้วค่อยกดปุ่มเดินแล้วค่อยวางนะครับผมจะไม่ทำการกดปุ่มเดินก่อนแล้วค่อยยิง ice wall นั่งวางแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็มาอยู่กับเทคนิคต่อไปนะครับเทคนิคต่อไปคือการที่มีไหวพริบนะฮะสำหรับคนที่มีไหวพริบนะครับมันจะโชคดีตรงที่ว่าเวลาศัตรูมาบุกซ้ายบุกขวาหรือว่าศัตรูดันมาเร็วๆเราสามารถรู้ว่าศัตรูอยู่ไหนอยู่ซ้ายหรือว่าอยู่ขวานะครับคือไหวพริบนี้เราสามารถฝึกกันได้นะครับวิธีการฝึกให้มีไหวพริบนะครับพยายามเล่นจังหวะนัวๆบ่อยๆนะฮะถ้าคนถามว่าจังหวะนัวๆเป็นยังไงก็อย่างเช่นเวลาคนมาลุมเราแบบเนี้ยเราก็พยายามสัมผัสความรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆนะสมมติเวลาเราเล่นกับเพื่อนเราก็ให้เพื่อนมาลุมเราแบบ2 1 4 1นะครับเอาง่ายๆคือฝึกแบบโดนลุมบ่อยๆนะครับเราจะได้ไหวพริบมาอัตโนมัติเลยนะเพราะว่าเวลาเราทำอะไรที่มันบ่อยๆซ้ำๆมันจะชินไปอัตโนมัติเลยนะครับผมอย่างเช่นเวลาผมเล่นผมก็จะให้เพื่อนมา2 1 4 1หรือว่า2 1 3 1อะไรแบบนี้นะครับผมก็จะมาทำการแบบนี้บางทีก็จะเป็น4 2 4 3แบบนี้นะถ้าเรา4 1ไม่ไหวนะครับผมก็จะให้เพื่อนแบบเข้ามาพร้อมกันบางทีก็ให้เข้ามาทีละคนนะเวลาโดนลุมหรือว่าโดนโถมแบบนี้นะครับเราก็ฝึกจับจังหวะยิงตัวแรกเสร็จปั๊บหันมายิงตัว2ปั๊บแล้วก็ตั้ง ice wall แล้วก็ออกมายิงตัว3แบบนี้ครับอันนี้คือฝึกไหวพริบนะครับผมถ้าเรามีไหวพริบเราก็จะได้เปรียบในการเล่นเกมมากขึ้นนะครับผมอันนี้คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งเลยนะครับผมก็คือเทคนิคไหวพริบนะฮะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ เทคนิคต่อไปนะครับคือเทคนิคการลนนะครับผมว่าเทคนิคนี้คือทุกคนอ่ะมีกันทุกคนนะครับไม่ว่าจะโหดหรือว่าจะเก่งสักเท่าไหร่นะครับผมอย่างน้อยเราต้องมีลนสักครั้งนะครับผมการใช้การลนให้เป็นประโยชน์นี่คือเป็นสิ่งสำคัญมากที่สุดนะครับผม ก็จะมีน้องๆถามผมมาหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆถามผมมาว่า พี่ครับสอนวิธีแก้ลนหน่อยครับพี่ครับสอนวิธีแบบเวลาเราลนหน่อยครับ ก็คือง่ายๆนะครับเวลาเราลนอ่ะหนึ่งเลยเราจะกดยิงค้างแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บหรือว่า อีกกรณีหนึ่งคือเราจะกด ice wall ไม่ติดแล้วเราจะยิงพื้นแบบนี้หรือว่าอีกกรณีหนึ่งเวลาเราตั้ง ice wall เสร็จปุ๊บเราจะกระโดดอยู่กับที่แบบนี้นะครับผมเทคนิคนี้คือจะเป็นเรื่องปกตินะครับคือทุกคนเป็นหมดนะครับผมวิธีการแก้นะครับง่ายๆนะครับสมมุติเรายิงพื้นเสร็จแล้วใช่ไหมทุกคนเราปล่อยทุกอย่างทิ้งออกหมดเลยครับแล้วเราค่อยตั้งสติแล้วเราค่อยตั้ง ice wall ปุ๊บแล้วเราก็เล่นต่อนะครับถ้าเราลนเสร็จปั๊บถ้าเรารู้ว่าวันนั้นเราลนแบบตั้ง ice wall ไม่ติดเลยเราก็ไม่ต้องไปตั้ง ice wall นะครับเราก็เล่นแบบ no ice wall แล้วเราค่อยตั้งแบบให้มันเป็นจังหวะนะครับผมปั๊บ ถ้าเรากระโดดแบบนี้อีกแล้วก็เปลี่ยนใหม่แล้วก็ลดการกระโดดนะครับผมถ้าเราแบบกระโดดแบบ stun เราก็ลดการกระโดดนะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสมมติวันนั้นคือผมเล่นแบบโลกมากเลยผมกระโดดอยู่กับที่แล้วก็ตั้ง ice wall ไม่ติดผมก็จะยิงปั๊บแล้วผมก็จะวิ่งแบบสลับไปสลับมานะครับผมก็จะลดการกระโดดนะครับเราก็จะไม่กระโดด stun เลยนะครับผมแล้วเราก็จะทำการแบบไม่นั่งแบบ stun แบบตั้ง ice wall ไม่ได้นะเพราะว่าเราไม่ได้ตั้ง ice wall นะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการแก้ลนนะครับหลักๆเลยคือเราต้องตั้งสตินะครับเราไม่ต้องไปโลกตามมันนะครับผมก็คือทุกคนเป็นอยู่แล้วนะครับผมในการลนในการโลกนะครับผมแค่เราต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ วิธีที่4นะครับคือการฟังเสียงของศัตรูนะครับผมวิธีที่4คือฟังเสียงของศัตรูยังไงก็คือแนะนำนะครับในการเล่นผมแนะนำให้ใส่หูฟังนะครับผมก็หลักๆคือผมบอกหลายคลิปมากนะครับให้เราใส่หูฟังนะครับผมเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าศัตรูอยู่ซ้ายอยู่ขวาอยู่หน้าอยู่หลังหรือว่าอยู่ข้างล่างอยู่ข้างบนนะครับคือเรารู้หมดนะครับผมในการใส่หูฟังนะว่าศัตรูอยู่ซ้ายอยู่ขวานะครับผมมันดีตรงที่ว่าเวลาเราแบบ ยิงไปเรื่อยๆใช่ไหมคือเราไม่ได้มองศัตรูหรอกทุกคนเราคงแบบไม่ได้แบบเดินไปแล้วเราวางเป้าเรารู้ว่าศัตรูอยู่ไหนตลอดเวลานะครับมันจะมีจังหวะที่เราแบบมองไม่เห็นศัตรูนะครับแล้วก็ใช้หูเราให้เป็นประโยชน์คือใช้หูฟังนะครับว่าซ้ายหรือว่าอยู่ขวานะครับเพราะว่าเราบางทีอ่ะการตั้ง ice wall เยอะอ่ะเราจะไม่เห็นศัตรูเลยนะครับผมเราจะไม่รู้เอ้าศัตรูอยู่ไหนเอ้าหายไปไหนแล้วแล้วก็ใช้หูฟังในการฟังแล้วเราก็เดานะครับแล้วเราก็กระโดดออกมายิงนะครับผมจะเป็นการใส่หูฟังแล้วก็สามารถเดาทิศทางว่าศัตรูอยู่ไหนได้ด้วยนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการใส่หูฟังนะครับผมหรือว่าเทคนิคการฟังนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูเทคนิคต่อไปกันเลยดีกว่านะครับไปกันเลย โอเคครับผมก็มีกับเทคนิคสุดท้ายนะครับคือเทคนิคการใช้ skill ตัวละครนะครับในการเล่นสร้างห้องหรือว่าหาอะไรต่างๆนะครับผมการที่ผมมาใช้ skin นะฮะ ผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่า skin นี้คือผมจะใช้ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละตานะครับบางครั้งผมก็จะใช้ skill อีก skill หนึ่งบางครั้งก็จะใช้อีก skill หนึ่งนะครับผมเทคนิคการใช้ skill หลักๆนะครับบางคนอาจจะไม่มีนะครับผมแต่ว่าอันนี้คือผมแบบเพื่อบอกไว้เผื่อทุกคนมีนะ การเล่นลิงนะครับคือตอนนี้ patch ใหม่คือลิงมันโกงมากนะครับผมก็จะแนะนำนะครับ เอามาลง rank หรือว่าเอามาหาไลท์ทั้งสร้างห้องหรือว่า ลง map ใหญ่ได้ทั้งสองนะครับในการเล่นตัว skill ลิงนะคือมันโกงมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะต่อไปนะครับ skill ที่ผมแนะนำคือของอโลกนะครับผมอโลกคือเวลาเราแบบไม่มียานะครับในสร้างห้องคือเราสามารถกด skill อโลกแล้วเลือดก็เพิ่มนะครับผม แล้วก็อันที่3ก็คือ skill หลักๆนะครับก็คือโคโน่นะครับโคโน่คือเมื่อก่อนฮิตมากนะครับผมแต่ว่าตั้งแต่ลิงอัพ patch ใหม่มารู้สึกว่าโคโน่ไม่ค่อยมีคนใช้เลยนะครับผมก็จะใช้3 skill นี้หลักๆนะครับผมในการ กดใช้นะครับผมแล้วก็จะมี skill ที่มันไม่ได้แบบกดใช้ก็จะมีพาโลมานี่คือไม่จำเป็นนะครับผมแต่ว่าผมลืมเอาออกนะในการเล่นสร้างห้องนะฮะ แล้วก็จะมี skill ไอตัวเจาะเกราะนะครับฮายาโตะปะ นะครับผมแล้วก็จะมี skill macro นะ ไว้สำหรับจับจุดว่าเวลาเรายิงเสร็จปั๊บศัตรูอยู่ตรงไหนมันก็จะบอกจุดตรงหัวแบบนี้นะครับผมโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าใครมีเทคนิคเพิ่มเติมหรือว่ามี trick อะไรในการเล่นสายไฮไลท์ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับผมคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมถ้าอยากให้ผมสอนใน map ใหญ่ก็ขอ 2,000 ไลค์นะครับผมคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับรักทุกคนนะครับบ๊ายบายครับจุ๊บๆไว้เจอกันไปแล้วบ๊ายบาย